สวัสดีค่ะ น้องมะลิ2 เดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็จะถ่ายชีวิตประจำวันตอนเช้าของมะลิให้ดูค่ะ ก็นี่ช่วงประมาณ8 โมงนะคะ ก็กินนมอิ่มแล้ว เลอแล้วอะไรอย่างงี้ก็จะอยู่อย่างงี้นะคะ แต่ว่าสภาพก็จะหลุดลุ่ยหน่อย แต่นี่คือท่านอนประจำนะคะ ปกติก็จะนอนริมด้านใน แต่เธอก็จะเหมือนมานอนค่อมที่นอนเธออย่างนี้นะคะ ก็นอนมองโมบาย แล้วก็คุยกับโมบาย ไม่รู้คุยภาษาอะไรค่ะ หนูคุยภาษาอะไรลูก น้องคุยภาษาอะไรคะ สังเกตรูจมูกนะคะ บานมาก เดี๋ยวรอให้มะลิย่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะอาบน้ำกัน แล้วก็กินนมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นอนค่ะ ไปละค่ะ